มันต้องเอารถไปจอดทิ้งไว้ดิ เออ ใช่ ลืมเลย ง่ายง่ายแป๊บเดียว งั้นเดี๋ยวจัดการเลย
พอเข้ามาในส่วนรถของ Dhipaya ประกันภัยนั้น จะเห็นได้ว่าเขามีประกันภัยชั้นหนึ่งให้เลือกหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TIP Premium ราคาคุ้มค่าสำหรับคนขับรถบ่อย TIP Lady ประกันที่เข้าใจผู้หญิง TIP Shock Price สำหรับสายประหยัดและ TIP Up to Mile สำหรับคนใช้รถน้อย
สรุปแล้วผมเลือกเออตัวแพ็กเกจ TIP Premium ไปนะครับ เพราะว่าเขามีบริการซ่อมอู่ที่มีคุณภาพ หรือซ่อมศูนย์พร้อมงานรับประกัน หนึ่ง ปี ซึ่งความคุ้มครองอันเนี้ยมันครอบคลุมไปถึงแบบที่มีคู่กรณีหรือว่าไม่มีคู่กรณีรวมถึงเหตุการณ์น้ำท่วม ไฟไหม้ รถหาย หลังจากเลือกแพ็กเกจและก็ชำระเงินเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกรอกรายละเอียดต่างๆ เพื่อรอรับกรมธรรม์อีกทีหนึ่งซึ่งหากลืมจริงๆไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าจะมีระบบแจ้งเตือนทางอีเมลอีกครั้ง
และเขายังมีบริการเลขาส่วนตัวและ TIP Smart Assist ที่คอยดูแลและประสานงานเราอย่างใกล้ชิดต่อไปเลยครับ